ประเภทต่อไปนะครับในการแข่งเรือพายประมงพื้นบ้าน อำเภอแม่ใจครับจังหวัดพะเยาณหนองเลงซ้าย เป็น ฝีพาย คู่นะครับ นี่ ปลาแฟกกับสีถ้อยครับสีถ้อยสีขาวปลาแฟกสีน้ำเงินนะฮะ บ้านเราสีบันเย็น สีแดงแม่ใจ ลายพรางนี่บันแน่ใจว่ามาจากหน่วยงานไหนนะครับผม นี่คือแม่ซุกครับ นี่ นี่ครับสีเขียวแม่ซุกครับ ดูท่าทางแล้ว รุ่นนี้ประเภทนี้ก็น่าจะสนุก สูสีกันครับ มีการเอิ้นต่อรองราคากันนะฮะ เอามาดูครับ รุ่นนี้ น่าจะสูสีและสนุกเหมือนกันครับแป้รุ่นสีสีผีฟ้าผีพายแน่นอนครับผม ตอนนี้ธงแดงยกขึ้นเตรียมพร้อมแล้วนะครับ เตรียมจะปล่อยตัวแล้ว สองฝีพายครับ ออกตัวมาแล้วครับปล่อยตัวมาแล้ว ดูครับจังหวะจ้วงครับ ลายพลางมันแน่ใจว่ามาจากหน่วยงานไหนครับ สีบานเย็นนะครับ บ้านเราครับสีขาวสีถ้อยครับสีเขียวแม่ซุกสีแดงแม่ใจสีน้ำเงินปลาแฟครับตอนนี้มาถึงจะเกิงตางแล้วนะครับ ลายพลางขึ้นน้ำครับ ลายพลางขึ้นน้ำครับ สีถ้อยอันดับสองครับบ้านเราสามแม่ใจสี่ครับ มาดูครับดูกันยาวๆครับ ลายพลางครับอันดับหนึ่งครับ เอาครับ แผ่วปลายหรือเปล่าแผ่วปลายหรือเปล่าดูครับ ดูสัญลักษณ์การชูมือ โอ้ ลายพลางครับ มันแน่ใจนะว่า หน่วยงานไหนนะครับชุดลายพรางครับผม นี่เป็น ประเภทซองฝีฝีพายนะฮะ